อ่าวันนี้เรามาดูภาพบรรยากาศนะคะ คุณออมสินและผองเพื่อนมาเชียร์กีฬาเปตองนะคะ อันนี้
ไม่โดน
หญิงคู่พบกับชายคู่เห็นไหมคะ อาการของหล่อนก็จะออกค่ะ วันนี้ข้อเท้าหล่อนก็พลิกนะคะ เพราะว่าหล่อนน่ะไปเต้นส้มตำลีลามา
ตาม ตามไปยุทธได้
อืม ตามอายุได้
เป็นออกแล้วค่ะ
อ้าว ต่อไปมิสเตอร์วอยค่ะ จอมลีลานะคะ มิสเตอร์วอยค่ะ
ว้าเป็นแนวนั้นเลยเด็กการเด็กการ
อืม เออ
วางวางระหว่างไปเดี๋ยว
เออ
ถูกค่ะ
เป็นยังไงคะ
เกือบถูกเฮ้ยเกือบถูก เฮ้ยนั่นแหละ
เออ เปลี่ยนหรือยัง ดูหน่อย
อันอันนี้อัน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 นี้ได้ค่ะ
เออ หนึ่งท่า
เกียนเองนะตายแล้วเหรอ
<laughs>
เม็ดเดียวมี
เอาผู้หญ
มันิมันเมื่อไปซี่หน่วยละ
ง
ไม่โดน เอาเอา วางวางวางจะวางไปวางไปดิทวด
โอ้ย คุณโต
หน่วยลาได้ซ่องนะคะเนาะ สร้างง่ายแบบ
อ่ะดูพระเอกของเราค่ะ คุณวอยค่ะ
อุ้ยได้นี่หัวน่ะเลย
อืม
ได้ได้หุ่นหญิงอะมึงได้ สามหน่วย ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้สองสามตัวนี้ได้ สอง
ตัวไหนได้คะ
ได้สองค่ะสองหน่วยเฮ้ยควายควาย
ตัวไหนได้
สองลูกค่ะ
สองลูก
สองศูนย์สองศูนย์
ละ อยากเล่น อยากเล่นก็มาหัดเล่นได้ค่ะ เอาเริ่มค่ะ เริ่ม เอาคุณวอยทำไมไม่มีเสียงล่ะคะ ทำไมไม่มีลีลาเลยล่ะคะ
เราดูเลย
อืม เล่นไหมคะ เอาโชว์ลีลาหน่อย
หน้า
นั่น ตามมาค่ะ ตามมา อ๋อ ตามอีกค่ะ ตามเหมือนเดิมค่ะ
ตายตายแล้วเหรอ ไม่เดียวเองนะ ไม่เดียวเองนะ เอ้าตาย
ก็ตามเหมือนเดิมค่ะ มันจะหมดมือแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยไม่เดียวกูแบบไม่อยากหูไม่หูแล้วเรียกเลย
ว่าไงคะคุณออมคะ เชียร์ทีมไหนคะ โอ้ยทำอะไรแยม ทำอะไรคะ หยุดหยุดหยุด โอ้ย ผู้ชายเอาเลยทีนี้โต ไหลเข้ามาเลยโต ไหลเข้ามาใกล้ๆอีกวอย เอาเธอก็รู้อยู่เฮ้ยว่ามันเป็นยังไง ค่อยไปมันสิได้จากลูกเองนี่ เออ
สาม สามเหรอ
เออเห็นไหมนี่เซียนนี่เอาไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
กูไม่ยังยินนะสูกูไม่เงินน้ำรถ เป้ตัวนั้นสายยาง เป้เหรอใช่ค่ะแปด
แล้วเป็นยังไงเจ็บไหมคะ
แปดต่อศูนย์
ไปไปเล่นอยู่ใครมันไป <laughs> คุณครูกำลังนะ <laughs> อ่ะเป็นไงคะคุณออมคะเป็นไง
ทีมผู้ชายต้องชนะอยู่แล้วค่ะ
อือหือ
ได้หก ไม่กี่เท่าเหรอ ได้สองได้สอง ไม่ได้หกว่ะ
อืม
เล็ก
เล่นไหมไม่ไม่เล่นแล้วเนาะอันนี้ใกล้ๆเอง
ป้ายคะแนนนะ
ขึ้นไปเอาป้ายคะแนนมา
อยู่อยู่อยู่โต๊ะโต๊ะ
โต๊ะ โน่ไปไปโน่
โต๊ะข้างหน้าต่างนั่นแหละ
เอาออมวาดลวดลายหน่อยซิโชว์ เต้นแบบไม่มีเพลงสดๆค่ะวาดลวดลายหน่อยนะคะอืม เออนี่ วาดลวดลายหน่อยเชียร์เพื่อนนะหันหน้ามาหันหน้ามา
วาดรูปวงกลมค่ะ
เออ
น้อยค่ะก็อยาก
เออเออในโน่เธอก็ลุกขึ้นแหละ
เอาได้ไหมค่ะ
<laughs> เอาเลยเอาเลย
ว้าวว้าว
เอาในโน่โน่ว่าไง
หอมไหม หอมใช้ได้ไหม
อืม
โปรเจกต์จึงหมอลำซิ่งได้มามือ
อืมดูท่าหล่อนนะคะ โอ้ย
เฮ้ย
เชิญคุณชายออกนอกสนามค่ะ
เดี๋ยวตัวแต่กระแตหู
แปะไว้เลยแยมแปะไว้เลย
เปลี่ยน ตามค่ะ เปลี่ยน
ดูเดินมาดูได้ค่ะเดินมาดูได้ไม่ได้รีบค่ะเขาไม่ได้จับเวลาเกมเก้านะคะตรงไปตรง
หลายได้ คุณชายกำลังตาม ยังได้ยังได้ เขาต้องฮือ แล้ว
วอยเอ้ยลูกอยู่พี่ได้บ่ได้ไม่อยู่พี่ได้
มันก็จะฮือเร็ว
ตามอยู่นะนี่เธอเข้ามาเลยระหว่างนี้นะ เอออีกนิดนึง เออรู้อยู่ แต่อยากให้เข้าใกล้ๆอีกนิดนึง
ไม่ได้ยินสันดำนี้จะเข้าเลยต่อเข้า งาม
นานเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ เปลี่ยนแล้วครับ เท่าไหร่แล้วนี่เท่าไหร่แล้ว
หกศูนย์ค่ะบ้าน
เออมาจะได้เกมแล้ว เท่าไหร่นะคะ
หกศูนย์ค่ะ
นาน ก็ยังตามอยู่ ตามไหมหรือเปลี่ยน
ตามเนี่ยค่ะ
เออ
เอามาจะด้วยค่ะ
เอาเชิญอ่ะ
เกี้ยงอะได้
โอ๊ยเธอไปไหนเธอจะมาใส่หน้าแข้งคู่บ่
ชนตรงนี้ค่ะ
<laughs> มันไม่โมเมนต์แล้ว เอากิ้งเข้าไปได้ลูกเดียวสบอแย้ม
ชนปูนตรงนี้ครับดิ้น
ดินโก้โกย
เออสอง
ผู้หญิงจะอยู่ที่นี่นะคะตอนนี้ผู้ชาย
เป็นไหนแบบนี้ นับเอาเลย
นะคะแม่ห้องหนาวค่ะ
เชียร์อยู่
แต่ซ้ำทะเล
ว้าว ในวอยอย่างนี้เธอฟาวเลยนะถ้าทำอย่างนี้นี่ฟาวเลยนะ
อันดับหนึ่ง
เออปรับแพ้เลยนะนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะผู้บอกก็เลยนะมันจะกิ้งเข้าจริงๆอยู่นะเมื่อกี้นี่นะ เออโดนขาก่อนปรับแพ้เลยนะนี่
เฮ้ยว่ามือป้องคนนี้
เออ
ได้กี่ลูกคะ
ให้สาม
ให้สาม ไม่ทำนะอย่างนี้เอาเท่าไหร่คะ
สามหกค่ะ
อ่ะลุกขึ้นหน่อยค่ะเท่าไหร่คะ
สามหก
ใส่ก้น
เลขรางวัลที่ออกสามหก
<laughs> เนาะ เอาทำดีๆค่ะหน้าแข้ง
นักมวย
เออโชว์ป้ายเหมือนนักมวยไงใส่ชุดนะ อ่ะเต็มที่เลยค่ะลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นโชว์ป้ายเลยค่ะ <laughs> ทำได้
ไม่นี่บาย รีบไม่ค่อยไกล
วอยไม่ทำนะวอยนะถ้าเธอทำอยู่ตรงนู้นเนี่ยอืม แม่จะให้เดินกลับเลย
อ่าฮะ
เห็นลูกไหมคะลูกแก่นสีแดงๆนะเห็นไหมคะ เอาแปะกว่านั้นค่ะ
ตาม อี
กิ้งเข้ามากิ้งเข้ามาเชียร์เธอจะเสียชื่อได้ อ่ะ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ
ผู้ชายนะเอาเกมซิอีกสามลูก
สาม
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
อีกสองลูกเกมอะครับยังไม่มีอ่ะ
เออห้า ฮึฮึฮึ
สามลูกเกมสามลูกทำ
เอา ตามค่ะ เชียร์ทำได้สิเราเป็นแชมป์อยู่นะเชียร์
ให้ไปกองอยู่ข้างหน้า
ไปข้างๆหมดเลย
ต้องวางกันหน้าไว้
เรากันเขาไว้ค่ะกันไว้ถ้านั่นน่ะ
มีสิทธิ์
กันไว้ก่อนอย่างน้อยเดี๋ยวเขา
อย่างน้อยเขาก็ได้แค่หนึ่งอ่ะถ้าเธอกันดีอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ตีเราเข้าเอง
เออ <laughs> เดี๋ยวในวอยมันก็ตีพวกเธอเข้า หมดหรือยัง เออ ตามมาอีกสองลูกก็เกม
ว้า
ไว้วางไว้วาง
เขาจะตีเดิม
ได้นะ
เขาเขาใจว่ะ
เออ ใช่ใช่ลูกดำ โต๊ะ ค่อยๆเข้ามาสิโต๊ะ
เข้ามา
มันค่อยเกินไปแล้วมันไปคนละทาง
อัน
มันได
อีกแหละฮาดิ เอ้าไม่มันก็หุ่นยิงเดี๋ยวนี้ ยิงมายิงมา ไปได้โอ้ยมันก็หุ่นซื้อ
โอ้ย หนึ่งค่ะ
เจ็ด
วาง ด้วยนี้แล้วก็นี่
โซลีลา
เป็นยังไงคะ เป็นยังไง
เจ็ดสามค่ะ เลขท้ายที่ออกเจ็ดสามค่ะ
เลขนายสามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปตอนนี้เลยนะ
เลขหน้าออก อาหารหกสามอันนี้หกเจ็ด อันนี้สามเจ็ดเหรอ เลขอะไรอะไรกันเนี่ยเปียกสิ เนี่ย แม่อีซ้ายอีซ้ายยังดี อีซ้ายดีก็อีซ้าย
เอาอีกครั้งค่ะ อีกครั้ง เดี๋ยวไอ้นั่นก่อน
รางวัลเลขท้ายเลขหน้า ออกเจ็ดสามค่ะ เจ็ดสามค่ะ